สวัสดีทุกคน <coughs> สวัสดีครับ พบกับเกมแนวตั้ง Idle Town Master อ่านไว้อย่างนี้ปะ <laughs> อ่านไว้ยังไงอ่ะ Small Camp มาให้ Cliff อ่านว่าอะไรอ่ะ <laughs> หลังจากที่เราเดินมาถึงในที่สุด เราก็เจอจุดหมายปลายทางของเราแล้ว คริฟ อ่านว่าไงวะ นี่ชื่อเราใช่ไหม เขาเป็นแม่มดนะฮะ แม่มด มีเดียเนี่ยนะ เฮ้ย <laughs> มีเดียจริงเหรอ ว้าว Want so much vision we need to some wood build house. Unfortunately Fortune Cookie ดวงสมพงษ์อันไม่ ก็แปลว่าดวงไม่ดีเหรอ พวกเราไม่ต้องใช้ ไม่ควรวอน เราไม่อยากมาผจญภัยแบบนี้เลยนะ นั่นมาเจอเต็นท์เนี่ยโอ้โห ต้องหาไม้เพื่อสร้างบ้านกันเถอะ เราไม่อยากอยู่ในเต็นท์แหละ คือไม่อยากอยู่ในเต็นท์แหละ โอเค หาไม้เหรอ อุ้ย อะไรอ่ะ งง บิว สร้างนะฮะ สร้าง เฮ้ย เดี๋ยวเราสร้างง่ายอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> สร้างเสร็จแล้ว อัปเกรดได้ด้วยทุกคน อัปเกรดไหม ไม่ได้ อะไรอ่ะ ขออ่านก่อน ต้องบอกคนเข้าไปเหรอ แค่คนหนึ่งคน อ๋อ ลงตัดไม้ โซเมล ลงตัดไม้ ทุกคนลงตัดไม้ ใส่ได้หนึ่งคน เขาจะกลายเป็นคนตัดไม้ให้เราอย่างนั้นเหรอ ถ้าคุณ level up the sawmill คุณจะมีคนมาทำงานเกี่ยวกับไม้มากขึ้นนะ ใช่ไหมผมแปลถูกปะ อัปเกรดเลย อัพไป ไม้เราเยอะชิบหาย โอเค upgrading Greater is level max unlock the next rank evolution โอเค higher rank การพัฒนานะครับ ให้เป็นแรงสูงๆนั้น คุณต้อง unlock upgrade level and worker slot worker slot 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 ครับผม ครับผม rank up rank up rank up บวกคนได้อีกคนนึง now slot worker will have สามารถเพิ่มชาวบ้านได้นะครับ ชาวบ้านได้ เพิ่มได้ อ่ะฮะ เอากากบาททำไมเอาเพิ่มขอเพิ่มคนก่อนดิ อ๋อ There is no room ไม่มีห้องสำหรับคนเลยในเต็นท์นะโอ้โห พวกเราต้องการอัปเกรดคนนะเพิ่มนะ ผมอยู่ตรงไหนมันไม่รู้เลยแรงอุบอะแรงอุบไป แรงอุบแรงอุบ <laughs> โอเคได้บ้านละ เกมมันสอนงงๆ now เอาละตอนนี้เราได้ห้องเพิ่มนะสำหรับชาวบ้านนะ เราสามารถ หาอาหารไปหาอาหารไป แรงอุบแรงอ๋อ โอ้ค่าอาหารในการอ้าวอ่านไม่ทันชิบหายเปิดกด Look Fatal แปลว่าอะไรข้าวสาลีเหรอ Fatal Land นะฮะ เราสามารถ เก็บเกี่ยว สามารถปลูก สามารถ อะไรสักอย่างปลูก น่าจะปลูกมั้ง อาหารตรงนี้ได้ ทำกันเถอะ ทำ บิว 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 โอ้โห ใช่ไหม101เรามีไม้ต้อง1,100โคตรสบายทุกคน บ้าไปแล้ว มันง่ายเกินมันแล้ว Not enough assign worker อ๋อ just some will we need to someone to work land จริงๆแล้ว collect food we need อ่ะใช่เราต้องการอาหาร แต่เราไม่มีคนทำงาน เราไม่มีคนทำงาน สไลด์ยังไง Here can manage how worker เอ้ย อะไรอะ distributed among ในหมู่ นักสร้างนะครับ assign นะครับ อ๋อ มันมีคน เอ้า เดี๋ยวเรามีคนเดียว ฮัลโหล ตรงมีคนทำงานคนเดียว ไม่ใช่เหรอ งง อ้าว มีสองคนแล้วเฉย อะไรวะเนี่ย Great That's for public force Sustain แปลว่าอะไรไม่รู้ Current population New โอ้โห ไม่รู้สักคำเลย <laughs> รู้แค่ population นั่นแหละ โด่งดัง โด่งดังเรื่องอะไรก็ไม่รู้ หรือว่านิยมอะไรก็ไม่รู้ แปลได้หลายอย่างมากๆ ผมใส่ลีอ่ะ ทุกคนฟังรู้เรื่องมันอ่ะ ชาวบ้านนะครับ request ต้องการ certain แปลว่าคงอยู่ อ๋อ ชาวบ้านจะมาอยู่หมู่บ้านเรานะครับ ตอนนี้มีแค่หนึ่งอะไรวะ ชาวบ้านจะมาอยู่ตรงนี้ได้แค่หนึ่งเหรอ ที่มันเขาติ๊กว่า build farm นะ Great reward road to and town development เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆนู่น Town complete track Don't panic อย่า panic ทำไมต้อง panic ไม่เข้าใจ Just have to check and it will lend you way can you be complete โอเค โอเค เฮ้ย โอ้โห สร้างก็สร้างวะ ขอรับรางวัลก่อนก็ไม่ได้ That's all Lux manage to rest Chef เราต้องหาเชฟนะ เราจะสร้างชิ้นต่อไปอะไร This is so why build to help upgrade farm level 5 ผมมีคนมาอยู่กี่คน 2 คน ไหนอัปเกรดดิ แรงอัพ แรงอัพไปเลย โอ้โหบ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่ทุกคน เฮ้ย มีคนมาอยู่3คนแล้ว ไปปลูกข้าว ไปปลูกข้าวเดี๋ยวนี้ อัปเกรดเลย อัปเกรด แรงอัพ หาคนปลูกข้าว ให้คนปลูกข้าว ปลูกข้าวไงวะ เฮ้ย แอดคนไงอ่ะ อ๋อ นี่ต้องไปที่คนใช่ไหม แล้วก็ แอดเข้าไป โอเค นี่ มีคนปลูกข้าว2คนแล้วทุกคน วู้ฮู้โถ่เอ้ย ไม่เห็นทำอะไรได้เยอะเลยอ่ะ ผมนึกว่าจะจัดการหมู่บ้านได้เองนะน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมันบวกคนอย่างนี้ได้เหรอ เอาเพิ่งรู้ <laughs> เอา อ่ะ ตัดไม้3เอา เอา มันแอดแบบ ก็คือใช้ข้าวในการแอดแค่นั้นเลย อย่างนี้ก็ไปปลูกข้าวรัวๆเลยดิ <laughs> อ่านไม่ดีอ่ะ อ่านไม่ดีมันก็อย่างเงี้ย ดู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  อัปเกรด ลงสีข้าว ไม้เรามีเยอะ อัปเกรดเต็มแล้ว อ๋อ sawmill sawmill อ่านว่า sawmill ที่มันลงเลื่อยเหรอ saw แปลว่าเลื่อย bench สำเร็จแล้วเท่าสำเร็จ task ในไม่ใช่มันทำไมไม่เขียนว่า quest นะ task in a town you can find a new one that keeps expanding your domain สามารถไปอีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อสรรสร้างได้ ว้าว New town ไป ฟาวค้นหาหมู่บ้านใหม่โว้อ๋อเป็นเลเวลไปเหรอ What for อะไรอ่ะ นี่มันแย่มากเลย ทำไมแย่ This part fantastic build to much bigger town เมืองใหญ่มาก We can even gather some stone from the mountain. We can even gather some stone. เราสามารถได้หิน ใช่ But first we build bridge cross the river. สร้างสะพาน ก่อนอื่นต้องสร้างสะพานก่อน Clear the wood going to shopping ตัดไม้ก่อนนะ อัปเกรด หุยหูหูหูเดี๋ยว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  มีคนกี่คน I have to write a strength request, but will repeat everyone envelope. Make the town export anything. อ่ะฮะ ไปไม่ออกทุกคน <laughs> To talk my purse. Follow me please. โอเค ตามไป ตามไปไหน คุณแม่มด ติ้ง I need to some magical monster eye. อ่ะ ใช้หนึ่ง monster eye อ๋อ จะให้พลังนะ พวกเขาจะมีพลัง Quest them with my help ด้วยความช่วยเหลือของแม่มด อะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ไป I can make that future ไปดูซ้ายมาสิ Give it try อ่ะ ไปไม่ออกทุกคน ลองมาเลยแล้วกัน อ่ะ อะไรวะ อ๋อ คือให้ไม้ให้ข้าวแค่นั้น เฮ้ย We going to powder any village close attack อะไรอะ เฮ้ย แมว <laughs> During raid another you can lose. You may even find hidden treasure. Try to find hidden treasure chest. โจมตีเหรอทุกคน โจมตีหมู่บ้านเขาเหรอ โอ้โคตรเร็วเลยว่ะ โอ้เราปล้นหมู่บ้านแมว ขอโทษนะ ฉันเล่นไปตามบทบาทน่ะ มันก็ไปบ้านคนอื่น ไหนได้ของขวัญมันละ ทำไงต่อ อ่ะตีต่อ อ๋อ ตี หาตีจนกว่าจะได้ของขวัญ ใช่ไหม แต่ได้ของขวัญมาแล้ว โถ่เอ้ย ไปทำลายบ้านคนอื่นนั่นนะ เอ็งนี่มันนิสัยไม่ดี Treasure chest. Let's see what inside. ได้สมบัติมาแล้ว กุญแจ ดูไงวะ นิว ไม่ทันด้วย อะไร Open chest เราจะเปิดกล่องได้นะ Find one more key open them ต้องมีหนึ่งกุญแจนะ Let's see what inside โอเค แต่ไม่มีกุญแจฟรี จู่ๆก็ได้รางวัลเป็นกุญแจ2อัน โอเค <laughs> เปิดเลย ตื้อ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  Peacock ได้นกยุงมา Some god got there เอานกยุงมาทำไม I was first correct take look เป็นของสะสมเหรอ เอ้ย ไม่ทัน มัวแต่กดนกยุง No you got hunting พี่ก๊อก พี่ก๊อก แล้ว นั่นน่ะดิ แล้วหมู่บ้านผมจะมีนกยุงเหรอ หรืออะไร เฮ้ยมันเร่งเวลาคูณ2ได้ มันต้อง อะไรอะไรก็ต้องอะไรนะ โอ้ <laughs> ทุกคน บิว Not now research ทำไมอ่ะ โอ้โหเคเลยเหรอ โคตรโหดเลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมมีคนกี่คนแล้วตอนนี้ มีอยู่3คนนะ ยังไง ทำงานหน่อย ทำงานหน่อย ทำงานหน่อยเพ่ พอละ ตัดไม้ เอาตัดไม้เยอะๆ สร้างสะพานหน่อยไหม โอ้ ผมว่าสร้างบ้านก่อนดีกว่าวะ <laughs> โอ้ยมันเป็นเกมต่อเนื่องอ่ะทุกคน ดูดิ เฮ้ยแต่ไม้เรามีเยอะนะ แต่ข้าวเราแทบไม่มีอะ เราลดคนไหม ลดคนตัดไม้มาเกี่ยวข้าวด้วย ปลูกข้าวจ้า ปลูกข้าว โอเค โอเคทุกคน part นี้จบเพียงเท่านี้แหละ กับเกม Middle Town อะไรสักอย่าง หวังว่าจะสนุกกันหรือเปล่า <laughs> โอเคครับผม ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่รับชม วู้ฮู้